สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมเราจะมาเจอกับ
สวัสดีครับ
ทีมงานโน่เนี่ยของเรานี่ก็คือ
ผ่านประแดกเปครับ
พานไปแดกเปครับส่วนนี้ก็
สทเขตสอง
สนเขตสองทุกคน <laughs> ทีมงานผมเองไหนอันนี้ก็จะเป็นช่องรายการใหม่ๆเกิดขึ้นมาครับผมก็จะมีน้องๆเข้ามาแจมน้ำคลิปน้ำก็จะเป็นบางคลิปครับทุกคนมื้อนี้เราจะมาเห็นยังกัน
มาหากินข้าวปลาครับ
เขาปลาครับผมนี่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับอยากเอ่อเพราะว่าเห็นหลายๆคนในแฟนเพจเขาเนาะคอมเมนต์ถามบอกว่าอยากให้เฮ็ดแบบหากินแบบวิธีบ้านๆชีวิตบ้านๆเบิ่งมื้อนี้เราสิพาทุกคนมาหาไข่มดแดงครับผม แล้วก็สิไปแง่แล้วก็เฮ็ดกินเลยสดๆเลยเนาะคือแง่
มาลองเบิ่งเมนูเมนูเฮาสิเป็นอีหยังเออมามาติดตามชมกันเออว่าว่ามันจะเป็นอีหยัง
เออ แม่นโอเคจังได๋ก็ ไปหาอุปกรณ์เนาะบ่มีอุปกรณ์ที่ตอนนี้
ครับผม
ไป มื้อนี้เราไปหาอุปกรณ์ที่ต้องแง่ไข่มดแดงก่อนอยู่ใกล้กอไผ่นี่ทุกคนมา สาวนี่ต้องเอาไป
เอาไม้ซัวก่อนขั้นแรกเฮาต้องเอาไม้ซัว
ไม่ตัว มันขวนคือมีดเปเดี๋ยวนี้ เล็กเป
โอ้ รุ่นนี้นี่คันผู้ใดถือกฟันนี่บ่บ่เข้าดอกบาดพยักตาย
แตก
เป็นบาดพยักตายเลยครับผม
บาดทะยักไอ้เป็นช้ำในช้ำน้องไปนะ
เมียนครับผม บ่ต้องเข้าเอาถากๆก็เป็นบาดพยัก เพื่อสิได้นี่น้ำกันเด้นี่มันธรรมดาเด้นี่
สวดสิแล้วเจ้
ครับผม
จะว่าไปเฮ็ดเป็นคลิปออกมาสิบสิบนาที
ครับผม ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกัน
เออ
ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็มาเบิ่งเออวิถีอีสานเจ้าของบ้านเฮา
ต่างประเทศ โอเคครับตอนเขาเฮ็ดไม่สาวเสร็จไปเรียบร้อยแล้วทุกคน
บอกวิธีการมัดเพิ่นแหน่ว่ามัดจังไดนะครับผู้เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นอยากมา แหน่อยู่บ้านเฮายามกลับมา
นี่เงื่อน มัดแบบลูกเสือ
อืม
เงื่อนพิโรธ
มาแบบรอดอเลยวะ
ฮะ
มาแบบรอดอ
นี่แหละลูกเสือนี่แหละนะ
อ๋อลูกเสือไอ้แหน่นกวนบ่ลูกเสือมีจะขวดเงี้ยน
เงื่อน อืมมัดเป็นเงื่อน สาม
สามเงี้ยนมีเงี้ยนอย่างเนี้ย
เงื่อนพิโรธ
ที่รอด <laughs> ก็คือท่านผู้ชมตอนนี้คือเขาเห็นข้างมดแดงครับต่ำๆนี่คือเขาแง่หมดแล้วเขาต้องมาแง่สูงๆทีนี่ แต่นี่ก่อนอันนี้ไม่ยากดอกกันนะนะ เดี๋ยวเราหิวเข่าเรื่อยๆเดี๋ยว
หิวแล้ววะ
ท่านผู้ชมก็ดีถ่าดูเดี๋ยวเขาว่า
โอ้ยข้าวเช้าก็เป็นข้าวสวยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นของง่าย โอ้เจ้าของเพิ่นคือหลายแท้
โอ้นี่ดิห้างมันเรื่องนี่ดิมันแบนมัดเลยออด
ว่าแม่มัดตัว
เอา
ใช่ล่ะ
นี่นี่อยู่ขวามือตัวกับแม่นตัวเนี่ยนะ
โอ้อย่าว่า ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปแล้ว พี่พี่ลูกพี่สองห้างทั้งพี่ปลายมันทั้งพี่ออด
โอ้คือบ่อแป้งมาท่าเนี่ยเนาะพระอินทร์เลย
มีตะโคโลนน่ะเอาวะ มึงก็บ่ตอบกูเนี่ย
บ่ตอบ ตอบบ่ได้
อุตส่าห์ส่งไปให้
พอโลดนี่ตอบบ่ได้แล้วตอนนี้
เออนี่ละห้างนี่ละเขาว่า
พัด ถึงเจ็บถึงแสบแสบเข้าถึงสวง
เออ
อย่าเข้าหูกูเด้อ
โอ้ มีใครมีใคร
โอ้
จะว่าจะว่าเงี้ยออกทะเลวะ มาทุกคนห้างหน่อยๆนี่ห้างหนึ่งนี่มาเบิ่งกัน เอาเร็วๆพี่ สี่ขวดโอ้
โอ้ได้การเว้ย
สุดยอดสุดยอด ยอด
อืม โอ้ของหน่อยๆนี่มันธรรมดา
พอมาแล้วอีละโอ้ ยวาดยางตากอง สั้น
ฮันดีฮันดีฮันดีถึงหัวนั่นอันนึงอ่ะ
ไอ้ห้างเท่าอีกอันนึงวะ
คัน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 
โอ้ยเอาเอาคนละเทียแกคนละเทีย
โอ้ย
เอา
เอาแกะแกะไอ้แกะ แกะมันบ่เจ้า
โอ้ย
บ่มีวะ
เออ
มันหอใหม่หรือเปล่าไหนลองดูเผื่อดวงดีโชคดี
สัวบัว โอ้ว่ามันสิพอได้อยู่บ่นี่ทางนี้ก็ได้
บ่ จะข้างนี้เนี่ย
พี่น้องเอ้ย
แต่เหลี่ยมตลอดเลยดิ
สอท่อเฮานี่
คนกลมๆยังคือมีเหลี่ยม
อูดหลวดอยู่บัดว่าบัดสิว่าแง่บ่หมานนะเพิ่นว่าซั่น
โอ้ หลายหลายหลาย พี่นะ นี่มันอยู่ข้างโอ้โอเคเลยโอเคเลยนี่
เออรายการเลยห้างนี้
นี่ เขาเจ้าขายรถเท่าไหร่กว่าบ้านห้อง
<laughs> โลเท่าไรก็พอซื้อกินเด้พี่น้องเอ้ย
เออ ถ้าแบบนี้ก็พอซื้อกินเลยสี่ห้าร้อยก็ต้องซื้อแล้ววะ
<laughs>
โอ้โหไข่ลูกเบ้อเร่อเลย
อยู่ไสเนาะสอทอ
เราต้องไปทางไหนอีกหายอีกแล้ว
สอทอเกียรติสองเอาไปไสเนาะ
เราต้องเกียรติสองเสียอีกแล้ว เออมาความเสียเลย โอ้หนึ่งก้อยเลยนะทุกคนได้หนึ่งก้อยเลยแบบนี้
เส้นออกผู้ละข้าง
พันประแดกเปขึ้นเอาอีกห้างลูกทุกคนสร้างเปียกติ เตรียมของก้อยถ่าแล้วเด้อ หันผักหันยังเดี๋ยวทุกคน เราต้องรอด
ผักก็ใส่ชีวิตเอาตัวรอดในป่า
รอดแท้ละเมื่อนี้วะเจอของแท้มันคือหันแปลกๆว่าท่านี่ ท่านี่คือหันที่แปลกๆกันดอก
เขียงมันน้อย
เขียวมันหน่อยเนาะ ไปถูกที ไปพังมาเลยบ่ หอมเลียงให้
บ่ย่างถามกู
ถูเรื่องเหรอพลาดอ่อน ถูเรื่องเลยข้างนี่
อืออืออือ
มันแตกมันแตกโอ้โหขู่ปากๆเลยวะ จัดนักจัดนัก
กูหากู
โอ้ นั่นละ เออเออแตกคักแตกเนี้ย
แตกไปไอ้ เอาลง เออข่อยบ่ย่างแล้ว
มากินโป้ลงมาเลย
เอาลงไปเร็วๆ
เอาเอาเอาเร็วเอา
เดี๋ยวมาคอยได้ข่อยแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ออกไป
เออคงไปอยู่ เอา โอเคโอ้ยอยากอึ้งจึงเลยว่ะ พี่ช้อนนี่เอาช้อนนี่ไปเร็ว โอ้ ลงมาลงมา
โหไข่เต็มเลย
ยัง ยัง
โดดจุดโดดจุดเออ
คอยคอเอาไปไหน
พักพักพัก
เอาเลย ตายไปเลยเดี๋ยวดิลงไปนะ บาด เขาหำบ่บ่มาทายเบิ้งหำมันกันหนังนี่วะ
โอ้ยจะมาถ่ายเบิ่งหำกันเด้อ
นี่ละหลักสองนี่ โอ้สุดยอดเลยวะ ปั้นไปแดกเพ่ ได้การได้การ เอาติดลุยเองดอก ปาด ตายกูตายตาย
แม่ไข่มดแดงก็ให้ใส่ถุงในมานำเด้อ เอาว่าบ่บอก
อย่าใส่โถมันอันนี้ยากมันขูนยากเด้
มันจะไปกินใต้ต้นมันครับเนาะหัวหน้าเอ้ย
โอ้
โอ้ยอย่าเฮ็ดเหี้ยอะไรเด้อ เดี๋ยวตัวผู้แม่เด้อ
ตั้งหลักก่อน
เมีมึงนี่ลูกพี่เททิมวะ มาเด้อมาเด้อทุกคนตอนนี้เขาได้มาแล้วครับมดไข่มดแดง นี่ละพาดปลาแดกเปของเฮาของแท้ครับ ก้อยสดสดเลยทุกคน เอาซอยกันเฮาเอานี่ลงไปเอาผักเอาเปลือกลงไปเฮา
โอ้
นี่แหละใส่สมน้ำ
เขาเศร้าจังไหนมาสั่นคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เออ
มันเศร้าจังโมงเนาะนี่เนาะ
เอา
นี่เขาว่าเขาสวย
ของสวยดิ
เก้าโมงเช้าคือเก่าล่ะครับ
แม่นเอา
บ่เกินเวลานี้ดอกเบิ่งตะเวนแล้ว
เอาขวดนี้นี่ทั้งไรเนาะเอา ลุยเด้อผู้ใดหิวแล้ว
ชิมเบิ่ง
เฮ้ย
ปาด
โอ้เห็นว่าก็ได้ล้างมือก่อนดอกเว้ย
เออ
มันจะบ่แม่นดอกเว้ย อยู่ไสล่ะด้ามล้างมือเฮาซักหั่นบ่
อยู่รถมอไซค์เฮาเดี๋ยว
กินข้าวน้ำหมูเสืออยู่ห่างมึงเอ้ย
โอ้นี่น้ำปลาใส่ไปทุกคน คนเลยเฮาทีนี่ เป๊ะคนเลย น้ำปลาแดกจังหน่อยนึงเนาะเอานัวๆเนาะ
อืม
เออ
ก่อยร่วม
ไฟร่วมไฟร่วมใบใหม่ก็มี อืมน้ำปลาแดกน้ำ อืม ปาดเอาใบใหม่ออกเฮา ปาดเดี๋ยวเตรียมซ้ำเลยเนาะ อืม แล้วนี่ออกลูกพี่ อ่ะ
ผักข้างหลัง
เรียกขอนมือผักเศร้าหลังวะ <laughs> เสียนอย่างเดียวเลยวะ โอ้พื้นเศร้าหลังโอ้สวยเลยลูกพี่ มามามาจับแซมกันนี่ผ้าหนวดไปเอาน้ำยกไปล้างมือก่อน อือหือเด็ดมาก มามาทุกคนตอนนี้เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วครับพร้อมลุยแล้ว เอาน้ำผู้ใดสิกิน ลุยเลยลุยเลยครับ โอ้ จังได
อืมเออ
ประสบความสำเร็จวะ
ประสบความสำเร็จ
จังไดก็ต้องขอบคุณพานประแดกเพเด้อ ปีนต้นไม้เนาะ
ลงทุนคักงานนี้ครับเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาลงทุนคักคลิปนี้
สุดยอดอีหลี
แสบไปเบิด
ไปเอาสิเดี๋ยวไปลุยงานต่อ ลุยเลย สดเลยบอกพี่
เอา
เออ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาแม่บัด
มาเด้อทุกคนครับพี่น้อง จะมาเอาเอาแห่หนึ่งก่อนเนาะให้เจ้า
เอาให้ตะปูเนี่ยตะปู
ตะปูตะปูนี่ครับอันนี้ให้ตะปูนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปบ้านให้ตะปูแล้ว
คำโอโอโอ
เอาเลย เลยขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้อาหารกับเสาเสามือนี่นะครับตะปูเอ้ยนี่ต้นเท่ากันกินอยู่นี่แหละทุกคน กินเลยทีนี้
โอ้มาเด้อครับ
มามามา
กินข้าวกับลูกกับหลานกับพี่กับน้อง
อืม กินไปขาหมดไปเด้อพี่น้อง
ทุกอย่าง
อืม โอ้พี่ คุยครับโอเลยเนาะโอ้หอมปลาแดกว่ะ เอาเลยทีนี้
ต้องให้กินเป็นฤดูอีหลีเนาะ
อืมอืม
มันฤดูมันก็บ่ได้กินเนาะว่าน่ะนี่
บอสจับครับ คุ้มค่า ไข่บานครับเนาะแตกป๊อปๆในปากเลย
อืมโอ้ยสุดยอดเลยเจ้าครับ
เอาด้วยด้วย
โอ้ยสิได้หยอกคนอยู่เด้อ
จำเลย
โอ้ใส่สอดเลยบ่ผู้อันไปหาบ่หาหั่งนี่
ยามว่าจะห้างเลย
โอ้ยเป็นตะเคาะมือไว้เด้อพี่น้องเนาะ
แผนกตำรวจ
นี่ไม่ให้แล้ววะโอ้ยเพิ่นว่าซั่น จังได๋แล้ววะโอ้ย มักแง่เรื่องจังง
บอก
เรื่องงมองบอกงัก
บ่บอก
เฮ้ย
ได้น้ำหนาหมู
เฮ้ย
กินกันสดๆเลยทุกคนมดแดงยางกึ่มๆเนี่ย อันนี้คือบอกเลยเป็นวิถีชาวบ้านเขาเนาะ
มาครับ
อาจจะแบบ มดแดงแตงเนี่ยเขาก็กินอยู่บางตัวมันก็หลอดไปนะ อืม
มาครับ
เราไปกัดตากูที่นี่โอ้โอ้ โอ้ กัดตา
หากินยาก พี่น้องผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็บ่ได้กินกันง่ายๆเด้เห็นบ่กลับมาบ้านนอกเฮา
อืม ตั้งไปเทนนี่ไม่เราเลย โอ้ เจอกัดตาวะ
โอ้ สุดยอด
คุยเอาคำใหญ่ๆทุกคน แซ่บๆน้ำกัน
ว่ามันได้น้อยๆมันบ่น้อยตัว
อืม
ตากล้องบ่ซิมบ่เนาะตากล้องนี่เนาะ
อืม
เสียใจได้บ่ได้ซิมนำตากล้อง
ครับ
อืม เบิ่งตาก็บ่ คือใครก็บ่ฟังอยู่หรอกพี่น้อง
อืมเดี๋ยวโตในสมพิษ
เดี๋ยวโตนี่โอ้ย
อืมเอาทำไมเอา อืม คุยใจรถอืม
เออ
แซ่บๆทุกคน จวดจวด อืม
เออ
ทางไหนต่อเขาสิแบบโครงการ ไม่รู้นะเขา มีน้ำนมทางไหน หรือผู้ชมติดตามบ่
โอ้ อันนี้ก็ ท่านสทวางเลย
เดี๋ยวสิพักรักษาตัวยากๆวันหมดไกลข้าโพดบ่
ท่านสทวางเลยท่านสท
เดี๋ยว
เมนูหนาสิพาไปเฮ็ดอันใดนี่
อืม
ไปเบิ่งอันใดไว้แล้ว
เดี๋ยวไปศึกษางานอยู่เขาใหญ่ก่อน
ปาด
อ่าโธ่
เบิ่งเขาไงบ่ คือว่าไม่มองเอียงปลาปลาเอียงอะ มองปลาเอียงปลาไง
ก้อยปลาบ่
อืมเป็นแบบนี้บ่
ก็ คิดว่าสิได้การอยู่นั่นแหล้ว
แม่นอยู่ รายการดิอืม
ก้อยปลากระโห
โอ้ปลาโคเลยบ่
อืมปลา
ไม่รู้ว่าก็โหท้อ
ปลาในปลาสีทอง
ไปนึ่งเดี๋ยวละ
จะไม่ตัว
อืมไม่ได้จำไปเรียกเลย
จะไปขาดบางหลายเลยจิ
ไม่ได้ฟังกับมัน
อืม อืม พอมันอิ่มเนาะ ไปด้วยงานตอนนี้ยากเลย ก็ว่าพอดีขอไปเฮ็ด ไอ้คนอ้อยบ่ขึ้นอ้อยบ่
เอ้ย
จะไปซอยเขาบ่เนี่ย
แม่น
ไปบ่ เดี๋ยวไปซอยลูกพี่ไปซอยเขาบ่ ขึ้นอ้อย สอซอเอิญเนี่ย สอซอสายหลักหนึ่ง
เหยียบแล้ว
อืม
เหยียบได้จำปลาแดกจนปี
สอดใจได้ก่อนเนาะ เราไปมาเอาจนได้
ต้นเดียวเลยครับพี่น้อง
ดูเลย
ต้นอื่นบ่ได้มันบ่มันบ่หลาย
อืม
เขาแย่เบิดแล้ว โอ้ตัวมันออกกันมันสูงแห้ง
กินมันนำใจหลดเอามันยากพอด้วย
อืม
อันนี้คือกินแบบสดๆแต่แท้อะไรแบบถูกใจหลาย อืม
อืม
แน่นอน
โอ้ในกัน ใจดืบๆอยู่เฮ้ย
มาคนละคำห้อง สอนสอนเลยมาสอนสอนคำห้องฉลอง
โอ้
โอ้โอ้ไปเลยเอา เดี๋ยวเอาคนถ่ายตักหลายๆคำยังไงเดี๋ยวเบี้ย
คำแยงไหนเราสม
อืมนั่นละ
แซ่บ
ไปทำกัน คำโอเลย อืมได้เออตักเข้าไป เพิ่นมักเกรงใจห้องนะมันบ้องเกรงใจใส่ไปเลยนี่นะ ซ้อนซ้อนขอบคุณทุกคนที่มารับชมละ
แม่นครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับ
มามาจับซ้ำกันครับ อืม ขออนุญาตเลยครับครับมาสั่ง อืม
กันสิเลียถวยกันสิโพดไปผู้หนึงก็ถือคำเข่าถ่ายอยู่ เอาจ้ำจ้ำจ้ำซะจ้ำมันแล้วเออ
สุดยอด
โอ้ยสุดยอดครับ วางได้อ่ะจบคลิปไปเท่านี้ป่ะ
จบตัวเดี๋ยวกินน้ำก่อน โอเคสุดยอดมาเนี่ยลงมือ เออ ตบมือให้ท่านผู้ชมล่ำแล้วก็ ผ่านไปแหลกแปลว่าสุดยอดดีๆแล้วก็คนนี่สทเขตสองนี่คือเพิ่นเป็น
ครับผม
มือชี้เป่านะทุกคน ตอนนี้ก็ลงตัวมากๆเลยมาขอบคุณเลยนะครับที่เข้ามาชมจนจบคลิปเนาะได้ก็ ฝาก ฝากท่านผู้ชมแรงหน่อย
ครับก็เดี๋ยว หัวหน้าที่ไป ก้อยปลากระโหน
เบ้าเอาผ่านปากไปเออปากเปรี้ยวไปไปไปแดกไป
สวัสดีครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้นำเด้อ
โอเค
พ่อแม่พี่น้องก็สิมีคลิปใหม่ๆมาเฮ็ดให้เบิ่งอีก
คลิปสไตล์แนวนี้เนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นคลิปนั้นเนี่ยก็จะมีทีมงานมาซอยจังหน่อยนะครับโอเคจังไรก็ฝากไว้ทำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี